อาจุงกะสวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจี Channel ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับโอ้ ตอนนี้ ทีมงานเจ้าภาพจัดหนักเลยครับผม วันนี้เครื่องเสียงเจ้าภาพนะเป็นของทีมงานเสี่ยวุฒินะครับ สัญญาซาว บ้านโคกเหล็กครับผม วันนี้ผมพามาชมดำรงภาพยนตร์นะครับผมวันนี้ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับพี่น้องนะ เบสข้างละ 8 ตู้ครับผมนะตู้ละ 2 ดอก 21 นิ้วครับพี่น้อง ข้างละ 16 ดอกครับ วันนี้ชุดใหญ่ครับผมจอ 18 เมตรครับ รับประกันเรื่องสั่นสะเทือนแน่นอนครับผมนะโอ้เสี่ยวุฒิจัดหนักมากเลยครับผมฝั่งโน้น ตอนนี้เวลา 17:18 นาทีครับผมนะฮะนี่ครับผมปกตินี่จะเห็นดำรงภาพยนตร์ลงข้างละ 6 นะฮะวันนี้เจ้าภาพบอกว่า ขอชุดใหญ่หน่อยจัดไปครับผมนะเบสข้างละ 16 ดอกครับผมก็จะเป็นตู้ประดิษฐ์เจริญซาวข้างละ 6 นะฮะแล้วก็จะมีสาครด้วยนะครับผมข้างละ 2 เสียงกลางก็จะเป็นฮอนโหลดกระดาษนะครับผมบีม 2 ตัว นี่มีฮอนด้วยมีแหลม 88 ด้วยนะครับวันนี้ไม่ต้องกลัวดับครับผมนะเครื่องปั่นไฟของอาจารย์วิษณุ นะเครื่องปั่นไฟบุรีรัมย์นะครับผมตัวนี้ 150 ของเดนโยนะครับผมวันนี้ไฟไม่มีดับเหมือน วันที่ลงไฟฟ้าวันนั้นแน่นอนนะครับผม วันนี้สะเทือนแน่นอนนะครับผมนี่นะรถหน่วย โอ้เจ๋วเลยครับผมนะตอนนี้ นู่นครับผมเท่าแก่กำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูทีมงานขึ้นจอก่อนครับผมตอนนี้กำลังจะขึ้นจอ 16 เมตรนะครับผมเอ้ย 18 เมตร นะฮะวันนี้อยู่ที่ไหน ตามบุ๊กงานดูกันเอาเองแล้วกันนะครับไปแล้วครับผมขึ้นแล้วฮะ นะเตรียมที่จะ sound check ครับผม 17:19 นาทีครับตอนนี้ขึ้นจอแล้วนะครับผมจอขนาด 18 เมตรครับผม จอโค้งเรดาร์ครับ นะไฟกระแทกแสงสีสวยงามครับผม สีพวยเลย <laughs> โอ้ สงสัยเรียนจบกับพวกบันเทอกากับพวกจึงกีหนูไหมเด้ <laughs> นะ นี่โอ้ใบเนี่ยนกข้างลือนี่ไม่แต่ปริญญาตรีเลยนะนี่นะนู่เฮย เนอะพงขกรอมนี่ม.3 <laughs> เหนื่อยป.6 พ่อหนอไหมนะ นะครับผมด้านบนนี่ก็ มีแต่จบวิศวะเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นปริญญาเอกปริญญาโททำงานที่สูง <laughs> นะครับ นะเธอเติมไม่ตะปูนแล้วนะเองเกิดคนงานกีท่าเจ้าเฮ้ย วันนี้บรรยากาศดีครับผมลมไม่เยอะเท่าไหร่โอ้ผู้จัดการยิ้มเลยครับผมนะเดือนนี้2 งานแล้วครับผม <laughs> นะครับผม
ลูกน้องทำงาน ลูกน้องทำงานเสร็จแล้วก็
ฮะ วันนี้เจ้าภาพว่ายังไงพี่ขอชุดไหน
เจ้าภาพขอจัดเต็มเลยขอเต็ม
จัดเต็มเลย
ครับบอกว่างบไม่อั้นโทรไปงบไม่อั้น
งบไม่อั้นจัดข้างละ16ดอกให้เลย
นานๆได้ยินคำนี้ว่าเจ้าภาพงบไม่อั้นนี่ผม
นะครับผม เนาะ
ครับ
ได้ระบบเครื่องปั่นไฟด้วยแล้วก็เพิ่มเบสจากปกติก็จะรับงานแค่12เนาะ
ใช่ ใช่
วันนี้เจ้าภาพขอ16 จัดไปครับผม
ใช่ ครับ
นะตามงบแล้วกันส่วนเรื่องงบประมาณก็หลังไมค์แล้วกันเนาะ นะนี่ครับผม เบสข้างละ16ดอกครับ21นิ้วครับผม สั่นสะเทือนแน่นอนครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศในช่วงลองเสียงมาฝากนะครับตอนนี้ขึ้นจอแล้วครับผม นี่แหละครับเสรขเมยืงเด้อบองปูนเด้อนะครับหนังอีสานบ้านเราก็จะประมาณนี้แหละครับผมฉายอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้แหละครับพี่น้อง นะฮะ นี่นะฮะเบสข้างละ16ดอกวันนี้ เครื่องปั่นไฟครับผม150โลของอาจารย์วิษณุครับผมรับประกันไฟเหลือๆแน่นอนนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้จัดการนะครับ ทางด้าน โอ้นะครับ เครื่องปั่นไฟสตาร์ทแล้วครับพี่น้องนะฮะสงสัยจะได้ sound check แล้วครับผมนี่นะบรรยากาศ background ด้านหลังท้องทุ่งนาวัวควายครับผม เจ๋วเลยครับนี่ขึ้นจอแล้วครับฝั่งนี้ ไปเดี๋ยวเราไปหาผู้จัดการก่อนนะครับผมผู้จัดการหาย <laughs> เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ของดำรงภาพยนตร์นะฮะว่าใช้เป็นตัวไหนบ้างครับผมนะโอ้ผู้จัดการลำแล้วบอลนี่เธอให้หนู โอ้นะฮะไหว้ครูเสร็จแล้ว วันนี้ก็จะเป็นประดิษฐ์เจริญซาวนะฮะเทอร์โบ 5,500 2แท่นนะครับผมอีกแท่นหนึ่งส่งซ่อมอยู่ครับผม นะเกิดปัญหาสายช็อตชนกันนะครับวันนี้เสริมทัพทางด้านวอเทค 5,000 RMS 2 แท่นครับพี่น้องนะ นี่นะครับผม L204 ก็จะเป็นในส่วนของเสียงกลาง S1200 ก็น่าจะเป็นแหลมนะครับผม อุปกรณ์เครื่องปรุงทั้งหมดน่าจะเป็นประดิษฐ์เจริญซาวทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวซูมให้นี่นะไม่ว่าจะเป็น pre cross หรือว่าจะเป็น cross เรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับผม อันนี้ก็ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่ทางด้านหน่วยดำรงเปลี่ยนมาใช้นะครับเป็นของประดิษฐ์เจริญซาวเทอร์โบ 5,500 ปกติจะมีอยู่3แท่นนะครับผมงานล่าสุดมาน่าจะมีปัญหาสายลำโพงช็อตกันหรือเปล่าตอนนี้กำลังส่งซ่อมอยู่นะครับผมก็ น่าจะ ผู้จัดการใกล้ยังนี่อีกแท่นหนึ่ง เสร็จแล้ว อ๋อนะครับวันนี้ก็เลยเสริมเอาวอเทคมาช่วยก่อนเนาะ จัดเต็มเลยเพลงแรกขอ sound นะ อย่าเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์นะไม่เอานะ <laughs> นะนี่ครับด้านหลังครับผม อันนี้ผู้จัดการจัดการเองทั้งหมดเลยวะนี่ คนเดียวล้วนๆเลยวะ นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ sound check เลยครับ เดี๋ยวลองฟังดูครับวันนี้ระบบเครื่องปั่นไฟโอ้สวัสดีด้วยครับผม ช่องดัง <laughs> นะเจอกันอีกแล้วครับวินัยภาพยนตร์สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปถ่ายเครื่องเสียงมาบ่ ถ่ายยัง ยะแน่นอนเลย <laughs> นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้ขึ้นจอแล้วนะครับผมสำหรับทางด้านจอ 18 เมตรครับผมนะสวยงามครับดำรงมูฟวี่ D339 บุรีรัมย์ครับผมไฟแสงสีเสียงจัดเต็มครับวันนี้ เจ้าภาพบอกว่าจัดเต็มนะงบไม่อั้นว่าอย่างนั้น นะวันนี้ระบบเครื่องปั่นไฟนะครับปกติก็จะเห็นข้างละ12แล้วแต่ตามงบเจ้าภาพไฟฟ้าบ้างเครื่องปั่นไฟบ้างนะครับผม อ่ะ ตอนนี้กำลัง เทสทางด้าน เปิด power แล้วนะครับตอนนี้จ่ายไฟเข้า power ทุกแท่นแล้ว จัดเลยผู้จัดการ ยกมือตะกรุบตะนวดระโบดเลย โอ้มาแล้วครับเสียงเบสก่อนเลย ทักทายสวัสดี FC ทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะฮะวันนี้พามาชมทีมงานเสียเป๊ะนะครับผมดำรงภาพยนตร์นะครับ จัดไป ขอหนักๆครับวันนี้ เดี๋ยวถอยระยะก่อนครับผม มาลองดูครับระบบประดิษฐ์เจริญซาวครับผมนะวันนี้ก็จะมีตู้ทางด้านสาครนะครับ บวกเพิ่มเข้ามา4ใบนะครับ อู้บรรยากาศด้านหลังละออโนบองปูนแม่นะสวยงามจริงๆเลยครับผม หนังสมัย30ปี40ปีแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฉายอยู่ตามทุ่งนา คิดถึงสมัยขี่จักรยานครับผมหอบเสื่อไปดูครับผม เด็กสมัยทุกวันนี้ก็อาจจะไม่รู้จักนะฮะ นี่นะครับผม พร้อมบรรเลงครับผมนะ อ๋อผู้จัดการผมทำอะไรอยู่ <laughs> เอามาให้คิดถึงนะครับบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเราครับผมหนังกลางแปลงงานบุญงานบวช ขึ้นบ้านใหม่โกนจุกเนาะพี่น้องอีสานบ้านเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงครับผมเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน30ปี40ปี นะครับผมไว้ดูเพื่อ ให้คิดถึงนะครับ นี่นะครับแป๊บเดียวขึ้นจอเสร็จแล้วครับ อ่ะลองฟังดูครับผมตอนนี้ sound check แล้วครับ มีปัญหากับสเปคคอนครับ สเปคคอนอีกแล้ว <laughs>
สเปคคอนด้วยนะ
ตอนนี้กำลังเช็คระบบอยู่ครับ
ชุดตัวเก่งไม่มีกังด้วย Comfort Ultra Care ปกป้อง
แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหากับ Vortex น่าจะเป็นที่ Speakon อีกแล้วครับท่านนะฮะ ไม่ โอ้ อ๋อ Vortex ไม่มีตัวให้จำเหมือนไอ้เนี่ยเด้อเนาะพี่แบะ Speakon เด้อเนาะ
ใช้สเปคคอน
อ๋อ นะครับ
เคยใช้แต่สเปคคอน
<laughs> หนังกลางแปลงต้องแบบนี้ใช่ไหม นี่ครับ ถ้าว่าประดิษฐ์เจริญซาวก็จะมีทั้ง Speakon แล้วก็ จะเป็นแบบบวกลบสายตรงนะครับ อันนี้ก็ต้องเช็คดีๆครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
เอาไอ้แท่นนี้ดำก่อน แหลมอ่ะแหลมเอา ไม่เอาช่วยสายดำอ่ะสายดำ
สักครู่ครับตอนนี้แจ็คน่าจะมีปัญหาครับ เดี๋ยวไล่ก่อน FC มาแล้วครับ สวยงามครับผมทางด้านจอ เสียงมาแล้วครับ เถ้าแก่ขึ้นเองแล้วครับนุ่น เถ้าแก่ขึ้นเองเลยครับ โอ้นะลือจินน้ำ <laughs> นะโอ้นะสุดยอดเลยครับวันนี้ อ่ะลองอีกเพลงนะครับ ลองฟังดูครับ ช่วงนี้ลองเสียงแล้วนะครับผม พร้อมจวด โอ้ดังมากเลยครับผม อ๋อ มีมนุษย์โทรโจรโม <laughs> เอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน ใครชื่นชอบก็เข้าไปติดตามแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่อยากเอาไปจัดจ้างติดต่อได้ครับผม ดำรงมูวี่ จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ไปก่อนแล้วกัน โชคดีมีตังค์ใช้ สวัสดีครับ